นะเตรียมลุกตั้งสติ
เห็นสู้
ส่งประตู
4 นาทีพี่ตั้งใจ
ตามมาพี่
พี่
ลามพยายามอยู่ด้วย
ไหว
โอ้ยตายเหี้ย
โอ้โหลิงแม่งมารวบตรงที่
สวยน้ำตกแล้วน้ำตกแล้วนะ
ผมไม่ได้ว่ะ
พี่อ้ำผมไม่เห็นเหมือนกัน
มันได้ทุกมันได้
โอเวอร์ยิงตรงกลางหน่อยโอเวอร์ยิงตรงกลางหน่อยสี่ตัว
กลับเลยว่ากลับเลยว่ากลับเลย
โอเวอร์ไม่มีลิง
เราได้ทุกงานไหม
บนโดนนะพี่
ไม่ได้พูดเลยนะเอาเสียงเราเสาเลยครับ
เราเขาอยู่กลาง สองแล้ว
ทุบแก้วมันอะแก้วแรกมันอะ
ตรงกลาง
ตรงกลางแก้วแรกมันอะ
เรา
นะแก้ว
ทุบไม่ได้
แต่มันเข้าเข้าเข้าได้เลย เอาไม่จริงว่ะ
ตรงแก้วกลางถือโลอีไว้นะพี่
เดี๋ยวไปล้วงเอาทุบข้างในให้
มีจิกล้วงนะมีจิกล้วง
ผมพลาด
โอ้ยเยอะ
สวยสวยเอากลางให้แตกก่อนเลย
ระวังนะมันจะเอายากลับ
สวยสวย
เปิดแก้ว
เราเสาไม่เอายากลับกลางเรายากลับกลาง
ไว้
เตรียมบนเตรียม
เอาเราเสาเรา สาสอยู่บนฝั่งเราพี่
ผมเอาแล้วพี่
ระบบต้องเอาทุบมาเลยนะ
เตรียมบนหน่อย
ตังเยอะจัด
ยิงบนเลยพี่ผมวิ่งออกบน
เอาทุบกลางใช้ดูดกลางมันใช้ดูดปะ
กลางเยอะกลางเยอะตาย แก้วกลางจะแตกแล้ว
โอ้โหดูดแก้วกลาง
ไปดูตรงดูตรงไปขโมยไปแล้ว
คุณพ่อนะ
เจอพี่ว่าจะกลับแล้ว
จะบุกครับ
ล้างเข้านะพี่
อะไรพี่ครับ
ช่วยเราหน่อยได้ไหม
เอาเสาอยู่ล่างนะพี่สองอัน
เราเสาบ้านเราข้างล่างสองอัน
โอ้โหเชี่ยมันออกกลางไม่เห็น
ไอ้เหี้ย
เว้ยจะเก็บ โลเอส
ตีเสาเมียตีแก้วรอนนะ เลนกลางเลนกลาง
เปิดแก้วล่างแก้วกลางถ้าผมขี้ผมยังไม่ได้ สวยจัดพี่ของ
เอาไม่ได้ต้อง
ค่อยเล่นพี่ค่อยเล่นเอามาได้ไหมพี่พี่เสาก่อน
เราเสาตรงกลางอันนึง
พี่สมาร์ทสวยที่ทุกคนหมดแล้วเข้าล่างพี่มันเข้าล่างเข้าล่างเข้าล่าง
เราเสาแก้วกลางอันนึงเด้อ
มีใครบุกไหมครับอยาก
ผมว่าพร้อมไหมผมมีพร้อมครับ
ผมเข้ามาแล้ว
เองทุกสองอันเลย
ไม่กลางเยอะ
ใช่ใช่เราต้อง
กลางเยอะพี่กลางเยอะกลางเยอะเดี๋ยวโอเคหน่อยพี่
ปล่อยเลยปล่อยเลยพี่ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยเข้าเลย
เราจะได้กลางเข้าได้
ไม่มีมานาไม่มีมา
ได้ทุกกลางนะได้ทุกกลาง
ไอ้กลางไปสองกลางไปสอง
ผมได้ทุกคนผมได้ทุกคน
กลับเลยกลับเลยอัน
ได้ทุกคนนี่
มีคนจะเข้าไหมครับพี่อาร์ตเกิดทางชัด
พร้อมกลับ
เข้ากลางเยอะพี่
ควรพี่ของเทียบเลยพี่เซฟของ
เอายาอยู่โน่นนะเอาวางแค่ยาก็ได้ฉีดยาฉีดยาเอาทุบมาทุบมา
เข้าไปให้หน่อย
เอาล่างตาย
โอ้สวยเรามีทุกคนนะพี่เรียนเริ่ม
กลางเยอะกลางเยอะ
เข้ากลางนะพี่มา
กลางสองกลางสอง
เต็ม
มาบุกเซ็ตไปครับ
บุกพร้อมบุกพร้อม
รออยู่รออยู่รออยู่กลางยาพี่ไปถูกจุดว่าเราเก็บมาคน
เสาอยู่
พยายามดูดิเฮีย
บุกพร้อม
ย้ายอยู่พี่
กลางสวย
คนรับหน่อยคนแจ็คยิงแจ็คยิงสวย
สวยสวย
เก็บเก็บเก็บ
เกมบางมาหลุมพี่ โอเวอร์พร้อมยังพี่บอกพี่จ้าหน่อยพี่จ้าเราจะแบ่งกลาง
พร้อมมาครับพร้อมพร้อมพร้อม
เอาเลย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 ไป
ล่างล่างตัว
กลางเข้าได้กลางเข้าได้
เอาเลยเอาเลยดีกว่าพี่พี่จะมานาใช่ไหม
ไม่มีมานา
ล้างเข้านะล้างเข้านะ
โอ้มันยิงผมเลยวะ
ได้ยาล่างได้ยาล่างครับได้ยาล่างยาบนล่างยาบนล่างโอเคผ่านแล้วผ่านแล้ว
จ้าครับเพื่อนหน่อย
เราเสาอยู่
สองสองสอง
มาครับต่อต่อครับครับ
ยืน
ผมมาผมมาผมมา
ยืนรอตายเหมือนผมอะพี่ฝอ
มันมีของเปลี่ยนยืนรอตายนะ
ดูดูดูมันแตกมันแตกมันแตก
มีของเปลี่ยน
ไปกลางสอง
โอเวอร์พอไหม
ทางพร้อมได้ดูกลับได้ดูกลับได้ดูกลับเข้า
เดี๋ยวมันเอามากลางเฮ้ยกลางเลือดออก
ต่อต่อเหลาเหลาไปทางโตเหลาทางโตเหลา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 
ยาอยู่กลาง
มาพี่
ยาเลยนะ
ตายเยอะเอาตายเยอะ
เก็บยาไป
ยายากลางยากลาง
เดี๋ยวไปพี่
เคลียร์ได้เคลียร์ได้มาเคลียร์หน่อย
พี่ว่าไอ้ปุ๋ยของหลังไอ้ปุ๋ย
ตามตีครับใครได้ตีเลย
เพื่อนอีกคน
ตีเลยตีเลยตีเลย
พี่ทิ้งไปแล้วปุ๋ยมึงห่วงอะไรวะ
อะไรพี่ไอ้รับก็ดู
เอายา
ยาเมื่อกี้
เอาไหนพี่สวย
ตายนะมาเซ็ตบุกเซ็ตบุกเซ็ตบุกครับ
พี่แค่
ทุกทุกของของ
ปล่อยพี่เรา
เอาพี่เกิด
มาดูกลับได้นะ
เข้ากลางพี่
ล้าง
พี่ผม
ร่างกายที่ก้อนกลาง
ตัว
ผมไม่เอากลับล่างแบบนะ
เราเสาอยู่บ่อยทีนะพี่เราเสาอยู่บ่อยพี่
ทีไปแล้วบุกพร้อมครับบุกพร้อมมีใครพร้อมบ้างเชียร์พร้อม
เข้า
เข้าพี่
พูดมาพูดมาพูดมา
รอย่ำรอย่ำ
อาร์ตอาร์ตอยู่ข้างหน้า
มาพี่
ตอนล่าง
มาเลย
มันจะ
ไปกลางเลย
โอ้ยเกือบได้ดูดแล้ว
ตายไปกลางเข้าพี่กลางกลางผมเข้าแล้ว
เข้าเลยเข้าเลย
กลางเข้าเยอะพี่กลางเข้าเยอะ
มันยาวออกมันยาวกลางยาวกลาง
ยารับยากลาง
ได้แล้วพี่
เดี๋ยวบีมเข้ามาถ้ามีจิกหนึ่งไม่จิกหนึ่งเข้า
สวยสวย
น้อยนะตอนนี้นะได้ว่ะหน่อยนะ
โดนตกโดนตก
ดูตกดูตก
พี่พร้อมเลยแล้ว
ล่างเข้าล่างเข้าล่างเข้า
พร้อมครับ
ตีให้หมด
บนตัวนึงบนตัวนึง
เข้าเลยบุกเข้าเลย โอ้ไข่
ต้องดักก่อน
โอ้แม่งยิงกลับด้านพี่แม่งมายิง
ได้ยากลางได้ยากลาง สวยเอาไปรับยาเพื่อนหน่อยนะ บ้านมันแตกบ้านมันแตกมาต่อมาต่อ
ตายเยอะ
เข้าหนึ่งคนเข้าหนึ่งคนเข้าหนึ่ง ขอคนต่อเลยครับ
หมดพี่มา
ขอคนต่อหน่อย
เหลาก่อนค่อยกลับ เหลาก่อนค่อยกลับเฮกเกอร์ตี้เหลาก่อนค่อยกลับ
เราสาวอยู่บนมันสองเราสาว
ยาออกบนสองอันเลยนะ
บ้านเขาตายหมดครับ
จอจอ
ไปขอยาขึ้นไหมพี่
เอาของไม่ได้จอไม่ถึง
ผมได้ยากลับมาพี่ผมได้
ยาเราเหลือหนึ่งนะยาอยู่ตรงโลกเยีย
ได้กลับมาหนึ่งครับ
บนตัวนึงบนตัวนึง ไม่เวลาช่างมัน ลองขโมยของเดียว
เฮ้ยไม่รู้ว่าทุกเขาสองเนี่ยไม่งั้นผมเอาทุกกลับแล้วรอบที่แล้วอ่ะ
โอ้ยิงมาที่พ่อได้หลายคิวเลยนะ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมตายนะพี่เดี๋ยวรอเก็บของ
ไปโดนแมจิก
เข้ามานอน
บ้านมันบ้าน
บ้านแตกแล้วนะบ้านเขาแตกแล้วนะ
เขาแตกพี่ ตายเยอะ
เข้ามาปวดนะ
ตายแล้วพี่ผมอ่ะ
แบบนี้
มีใครเกิดบ้างมีใครเกิดบ้าง
ฮาวีพี่
สามสามสองสามสามสามเฮ้ยเราเกิดพร้อมกันนะเนี่ย
โอเวอร์ยิงโอเวอร์ยิงเปิดตรงกลางได้นะตัวบอสมันไม่มีคิวนะ
ครับเสร็จปุ๊บ
พร้อมครับ
เสร็จปุ๊บครับ
เข้าบนให้ไปเข้าเลยนะ
พี่อาร์เข้าไป
ยาไปยืนเลยที่ดักให้ยา
เข้ามาเลยพี่
ตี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 ครับเข้ามาครับ
เฮ้ยพี่
งานทบผมออกเลยพี่ทางได้เดินออกเลย
เอาพี่แก๊ป
ออกเลยพี่
ทางโล่งเลย เอายากลับใครถ้าไม่มีอะไรอ่ะโอ้ยบ้านมัน
โอ้โห
คือใคร
สวยสวยพี่ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเราต่อ
5 วิพี่ครับ5 วิผมไปแล้ว มา
ตามดูกลับมาพี่
ใจเย็นครับใจเย็นไป
อยู่กลางมันเนี่ยโดนยิง
ยาล่างลงเลย
เราออก
ปล่อยพี่
เกียร์บอกหน่อยครับ
เก็บออกเก็บออก
รับจูดล่างเลยครับพี่ตาย
เราเสาอยู่ล่างฝั่งพี่
ตายกลางตายแล้ว
พี่อ้ำไปบุญกับผมนะพี่อ้ำเราเกิดพร้อมกันพี่อ้ำ ออกคนกันพี่อ้ำพี่อ้ำออกคน ว่าเขามีแค่สองสามตัว
ยาเราสามนะพี่
ยาเราสามแล้วนะเช็คปุ๊บปุ๋ยปุ๊บอย่าพึ่งอย่าพึ่งเช็คปุ๊บเช็คปุ๊บเอายากลับด้วย
เดี๋ยว
รอ
รออยู่รออยู่
รอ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 
รออยู่รออยู่พี่มี อนาครึ่งรอด
เกิดผมเกิด
ไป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 
ผมเกิดแล้วผมเกิดแล้วลุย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 
เกิดแล้วพี่
อยู่ในบ้านนึงอ่ะมาปา
บ้านมันแตกไปยังไงมัน
ไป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 มันผมอยู่ล่างยิงเลยเลย
พี่เราถูกเลย พี่อ้ำยิงบักพี่สวย
ยาออกยา
แก๊สทีเดียวพี่แก๊ส แก๊สทีเดียวพี่ทำเหลาพี่ทำเหลาพี่ทำเหลาคิวคิว
สวย
ไอ้เราไปเป็นตัวนี้ป่ะน่ะ
เออบุกสวยพี่วัน